สวัสดีครับ พบกับร้านอาณาจักรล้อซิ่ง จอหอ โคราชอีกแล้วนะครับผม มาดูสไตล์การแต่งรถของผู้หญิงกันบ้างครับ มาถึงก็ให้เราเทียบล้อก่อนเลยนะครับ ลายแรกจะเป็น TC 105N นะครับ แล้วลายต่อไปจะเป็นล้อแฟชั่นของแบรนด์ Oasis นั่นเองนะครับผมเป็นขลิบแดงนะครับ แล้วลายต่อไปก็จะเป็นแบรนด์ Oasis เหมือนกันนะครับ จะเป็นลายดอกไม้ขลิบเงินด้านในนะครับแล้วก็ลายต่อมาเป็น TE 37 Sonic สีดำนะครับ มาดูนะครับว่าเขาจะเลือกเป็นล้ออะไร แน่นอนครับ ผู้หญิงก็ต้องชอบแบบวิ้งวิ้งครับ เป็นดำขลิบแดงครับของ Oasis นะครับล้อพร้อมยางชุดนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 13,500 บาทนั่นเองนะครับ มาดูความสวยงามของล้อลายนี้กันครับ แล้วยางชุดโปรโมชั่นที่ได้จะเป็นยาง GT 195 55 15 นะครับ
Wow.
ตามที่บอกครับ 13,500 จ่ายแค่นี้จบแค่นี้ครับผม คันนี้พอถอดล้อมาเบรกหลุดครับ ทางร้านเราก็ได้จัดการซ่อม service ให้ครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคันนี้ มาดูขั้นตอนการประกอบล้อประกอบยางเข้าไปที่เดียวกันครับผม โอ้โห ล้อลายนี้ก็วิ้งเหมือนกันนะเนี่ย พอใส่เสร็จแล้วก็จะสวยประมาณนี้ครับ
Wow.
ส่วนมากผู้หญิงชอบล้อสไตล์นี้ครับ เพราะว่ามันดูกิ๊บเก๋เวลาวิ่งไปมันจะออกแนวสะท้อนแสงวิ้งวิ้งหน่อยนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นการขั้นตอนการถ่วงล้อครับ ขับไปจะได้ไม่ต้องสั่นขึ้นพวงมาลัยครับ แน่นอนครับ ร้านเราใส่ใจทุกรายละเอียดครับ เช็คน้ำเช็ครั่วเช็คซึมครับ อุ่นใจได้เลยครับมาทำที่ร้านเราและคันนี้เขาขอฝาครอบเบรกเราก็แถมให้เขาเลยครับ เป็นของแถมกันไปครับ พอเสร็จแล้วก็ยกล้อใส่ไปที่ตัวรถครับ โอ้โห ล้อแดงขลิบแดง ฝาครอบเบรกแดงก็สวยเหมือนกันครับผมแล้วก็แว็กยางนะครับ เวลาถ่ายรูปจะได้สวยๆขึ้นกล้องหน่อยนะครับผมพอเสร็จแล้วก็จะได้ตัววิ้งวิ้งขนาดนี้ คันนี้ก็ได้แถมน็อตล้อไปให้ด้วยนะครับ1ชุดครับผมของฟรีครับผมแน่นอนครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดเช่นเคยครับ ย้ำปอนขับขี่ไปล้อไม่มีหลุดกลางทางแน่นอนครับ มาดูขั้นตอนการตั้งศูนย์ครับ ร้านเราเต็มระบบครบวงจรมาที่เดียวจบที่เดียวครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะหล่อประมาณนี้ครับผมมาดูช็อตเต็มๆกันบ้างครับ โอ้โห ขนาดคันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดไม่ได้จัดทรงอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ มาทำรถที่ร้านเราจะมีรูปสวยๆไว้โชว์ Facebook โชว์เพื่อนๆโชว์สาวๆนะครับว่าครั้งหนึ่งได้มาแต่งรถที่ร้านอาณาจักรล้อซิ่งจอหอโคราชแล้วก็ฝากเบอร์โทรไปด้วยนะครับ 0885958220 สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ